ให้แม่อวยพรครับกับพ่ออวยพร
ฮะ
ไปแล้ว
หัวดอกไม้ก่อนแล้วไปนั่งนู่นไป
ฮะเอาเหรอ
นั่งนู่นจะอบรมหน่อย
มาทางนี้ อบรม
อย่างเนี้ย
แม่คะขออนุญาตเก็บภาพได้ไหม
ได้ค่ะ
มึงต้องเข้าใจว่าที่พ่อเลี้ยงมึงมาเนี่ย สอนมึงมาเนี่ย วันนี้ยังไม่ใช่วันที่มึงประสบความสำเร็จ วันนี้แค่เป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะเดินออกจาก ความรับผิดชอบของพ่อเพื่อไปสู่โลกอีกโลกหนึ่ง สิ่งที่มันสำคัญที่สุด มึงต้องเรียนรู้วิธีคิด สิ่งที่จะบอกมึงคือมึงต้องมองคนที่สูงกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่า เป็นต้นแบบและพยายามเดินไปให้ถึงจุดที่เขาเป็น อย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่ตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ปลอบใจตัวเองด้วยการมองคนที่อยู่ต่ำกว่าตัวเองประสบความสำเร็จน้อยกว่าตัวเอง เพราะถ้าเมื่อไหร่มึงคิดอย่างนี้แล้วมึงทำแบบนี้มึงไม่มีวัน ที่มึงจะ เก่งกว่านี้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้มึงเข้าใจไหม ต้องเลือกที่จะมองสิ่งที่สูงกว่า คนที่เก่งกว่า คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า มึงมาจาก ครอบครัวพ่อแม่ ยังไงมึงก็ต้องรู้ดีเพราะฉะนั้นมึงจะต้องไปให้ดีกว่า แล้วก็เหมือนกัน วันนี้อายุขนาดนี้ เรื่องครอบครัวเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรเนี่ย มึงยังไม่ประสบความสำเร็จพอหรอกมึงยังไม่มั่นคงพอหรอก นะมึงต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ มีได้ คบได้ แต่ต้องรู้จักเลือก พ่อคอยสอนพวกมึงตั้งแต่เด็กอะ อย่าตกบ่อน้ำตาย วันนี้มึงกำลังออกจาก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปที่ที่มันกว้างใหญ่กว่าเหมือนกับมึงไปสู่ทะเลละ มึงต้องเรียนรู้ว่ามึงจะต้องดูว่าชีวิตมึงเนี่ย ในโลกฟุตบอลมึงมาอยู่ในทะเล มึงต้องเจอคลื่นเจอลมมากกว่าเดิมกว่าที่อยู่ที่บุรีรัมย์ เหมือนกันชีวิตคู่ จะมีเมียมีผู้หญิงอะไรก็ตามแต่ มึงก็ต้องรู้จักมองว่ามึงจะต้องไปสู่ทะเลไปสู่มหาสมุทรอย่าอยู่ในบ่อน้ำนี่คือสิ่งที่พ่ออยากจะเตือนมึงอยากจะบอก คนเป็นนักกีฬาเนี่ยที่ประสบความสำเร็จมึงเห็นเดวิดเบคแฮมไหม พอเขาประสบความสำเร็จในเรื่องฟุตบอล เขามีแฟนมีครอบครัว เห็นไหม เขาได้ใคร แล้วเขาสองคนผัวเมีย ก็สร้างความสำเร็จด้วยตัวเขาเองทำธุรกิจมีฐานะมั่นคงมีชื่อเสียงไปจนกระทั่งวันที่เลิกเล่นฟุตบอลแล้วเนี่ยก็ยังมีชีวิตที่มั่นคง ได้รับความยอมรับจากผู้คนและประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พ่ออยากจะบอกมึง นะอย่าคิดว่ากูเก่ง อย่าคิดว่ากูสำเร็จแล้ว วันนี้มึงเพิ่งก้าวแรกที่เดินออกไปจากอ้อมอกของพ่อเท่านั้นเอง นะมึงจะไปต่อได้หรือไม่ไม่รู้อีก6 เดือนมึงจะผ่านไม่ผ่าน แล้วมึงจะไปไหนต่อเพราะฉะนั้นต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาอย่าหลงตัวเองลูก
ไม่เอากลับมาเหรอ
เข้าใจไหม ฮะ
ไม่เอากลับมาเหรอ
ไม่มันก็สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่นี่แหละ ถ้ามันไปต่อไม่ได้
กลับไหมกลับไหม
ถ้ามันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องกลับมาที่นี่แหละ เพราะที่นี่คือบ้านแต่ไม่อยากให้ได้กลับมา อยากให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป กูล้างพวกมึงไว้กูโดนคนตำหนิว่าบุรีรัมย์เนี่ย ไม่ปล่อยโอกาสไม่เปิดโอกาสไม่ส่งเสริมให้ไปต่างประเทศ ไม่ใช่กูไม่อยากปล่อยแต่กูอยากดูให้แน่ใจว่าไปแล้ว ต้อง ไปแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ใช่สักแต่ว่าได้ไป แล้วก็ ไปต่อไม่ได้แล้วก็ต้องกลับมา เพราะนี่มึงคือไปทดสอบ ถูกไหมเขายืมไปเขาโลนไป นะถ้าผ่านเขาก็จะเซ็นถ้าไม่ผ่านอันนี้เรื่องใหญ่ละมึงก็ต้องกลับมาแต่กูไม่อยากให้มึงกลับมาเพราะไม่ผ่าน มึงจะกลับมาเมื่อวันที่มึงประสบความสำเร็จแล้วมึงพอแล้วกับต่างประเทศมึงอยากกลับมาจบชีวิตฟุตบอลในประเทศไทยโอเคมึงกลับมา เหมือนกับที่ไอ้อุ้มกลับมามึงเข้าใจไหม แต่ไม่ใช่ไปแล้วไปไม่รอด เขายกเลิกสัญญาแล้วกลับมา มึงมีต้นแบบเยอะแยะนะ ไอพีทุกวันเนี่ยมันเจ็บใจ มันพยายาม จนบางทีเนี่ยสมาธิมันเนี่ยความที่มันอยากจะกลับไปพิสูจน์อีกครั้งเนี่ย จะทำให้ระบบการเล่นของมันมีปัญหา ซึ่งมันต้องจัดระเบียบจิตใจมันอีกซึ่งนั่นหน้าที่กู แต่กูไม่อยากให้ไปแบบนั้น เข้าใจไหมไม่อยากให้ไปแล้ว6 เดือนแล้วต้องกลับมา กูอยากให้ประสบความสำเร็จมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเตือนตัวเองตลอดเวลา เข้าใจป่ะ นะก็ขอให้โชคดีลูกไป
ไปนานๆเดี๋ยวแม่ไปเยี่ยม ชอบไปเที่ยว
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ